สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสหธรรมิกญาติธรรมสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมหวย นะครับหวยปีนี้นะครับในปี66เนี่ย ตัวไหนที่มาบ่อยที่สุดด้วยเอามาเป็นแนวทางสองทางเลือกให้วิเคราะห์แล้วก็ให้เทียบเคียงกันว่าตัวไหนที่น่าจะเล่นมากกว่าถ้าเรามีหลักมีเกณฑ์มันก็มีโอกาสใช่ไหมครับมีโอกาสถูกอยู่ อ่ะเดี๋ยวสลับหน้ากล้องดีกว่า เลขสถิติย้อนหลังของปี66ก่อนว่ามีตัวไหนบ้างทบทวนความจำกันนิดนึงว่าในปีพ.ศ. 2566 มีตัวไหนบ้างแล้วจะวิเคราะห์ว่าเอ๊ะมาดูเลขสถิติที่ผ่านมาสิเทียบเคียงด้วยนะครับด้านขวามือสีแดงเนี่ย ในปีที่ผ่านมา ในปีที่ผ่านมาคือปี65กับ66เทียบเคียงกันแค่2ปีก่อนเอาเทียบเคียงกันนะครับว่าปี66กับปี65เนี่ยมีตัวไหนที่เหมือนกันบ้างน่าจะลงทุนในงวดนี้คือวันที่2พฤษภาคมครับอันนี้ฮะอันนี้ปี66นะครับย้อนหลัง66นี่ปี66ครับปี65นะครับ ดูนะครับว่าสังเกตพฤติกรรมของตัวเลขของแต่ละตัวแต่ละชุดเนี่ย แต่ละครั้งเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างถ้าเราเข้าใจพฤติกรรมเป็นการคาดเดานะครับ ไม่ได้บอกว่ามันจะออกจริงออกตรงๆ เป็นการคาดเดาพฤติกรรมของแต่ละงวดแต่ละงวดและงวดวันที่2พฤษภาคมเนี่ยตัวไหนน่าลงทุนมากกว่าตัวไหนมันน่าจะมาดูนะครับตั้งแต่วันที่17มกราคมจนถึงวันที่16เมษายนที่ผ่านมานะครับทั้งปี65และ66มาดูว่า17มกราคมปีพ.ศ. 2566 กับ65นั้นอยู่65อยู่ขวามือดูนะครับว่าถ้าปี65นะครับปี65เนี่ยเลขท้าย3ตัวนะครับรางวัลที่1 159เลขท้าย2ตัว92มาย้อนดูว่าถ้าปีนี้นะฮะปีนี้ที่ปีที่แล้วนี่มันปีนี้มันออก519เห็นไหมครับเห็นความเปลี่ยนแปลงไหม มันตัวเดียวกัน มันตัวเดียวกันสลับตำแหน่งกันอยู่ผมเคยพูดเป็นหลายคลิปแล้วนะครับก่อนหน้านั้นตั้งแต่เนี่ยออกมาเราวิเคราะห์แบบนี้อยู่นะครับมันออกตัวเดิม ของปีที่แล้วใช่ไหมครับปีที่แล้วออก159ปีนี้ออก 519 สลับกันนะครับทีนี้มาดูพฤติกรรมต่อไปครับ1 กุมภาพันธ์1 กุมภาพันธ์411ครับ411นะครับแล้วก็92มาดูเลขตัวนี้ครับ308แล้วก็30ถ้าเราจับเอาตัวนี้มันจะเป็นพฤติกรรมของ หวยมันออกแล้วจังหูหลายคนอาจจะคิดนะครับใช่ครับหวยออกแล้วถึงรู้แต่เราก็หูว่าพฤติกรรมมันเป็นแบบนี้เนาะ นี่92มันมาแบบนี้ครับ แต่ตัวหนึ่งยังอยู่ไหม ยังอยู่นะครับเดี๋ยวจะไล่ไปทีไล่เรียงไปนิดๆทำความเข้าใจก่อนทีนี้มาดูปีวันที่16พฤษภาคมครับวันที่16พฤษภาคม1 41780 41780มาดูครับไล่เรียงเอาผมจะ เอาง่ายๆผมทำความเข้าใจง่ายๆว่า เอางวดนี้มาชนงวดนี้ มาเอางวดนี้มาออกงวดนี้งวดนี้มาออกงวดนี้ดีกว่า นะ หมายความว่า เอางวดที่ มันออกก่อนปีก่อนน่ะ มาเทียบเคียง ในส่วนของปีนี้ เดี๋ยวพอให้พอเข้าใจก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนี้แป๊บหนึ่งนะ ไล่เลียงก่อนลำดับเอาลำดับแรกว่างวดนี้ไอปีนี้นะครับมันพฤติกรรมเคยพูดไว้ก่อนผมย้ำไว้นิดหนึ่งว่าพฤติกรรม ปีที่แล้วนี่ศูนย์มาบ่อยมาก ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ไม่ว่าเป็นสองมันมาบ่อยแต่เราจะรู้ว่าศูนย์ปีที่แล้วนี่มาบ่อย ปี65ปี647นั้นมาบ่อย ใช่ไหมครับ647มาบ่อย650มาบ่อย66ตัวไหนที่ มันคาดว่าจะมาบ่อยที่สุด อันนี้เราเห็นแล้วนะครับว่าถ้านะสมมุติว่า นี่ฮะ ปีนี้เราสังเกตปีนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไล่เรียงปี65นะเอาปีนี้ก่อนเดี๋ยวจะงง ไล่เรียงกันนะครับเอาเฉพาะพฤติกรรมก่อนว่ามันจะมีตัวที่มาบ่อยทุกๆปีแหละ เราจะเห็นว่า1 1 1มาไหมมาผมเคยย้ำไว้นะครับว่า อย่าทิ้ง1นะครับมันจะทิ้ง2 3งวดก็อย่าทิ้งปล่อยมันไปอย่าทิ้งมัน1 2 3แล้วมันห่างกัน2 3งวด3งวดใช่ไหมผมเคยบอกว่าถ้า1ไม่มา มันจะมีตัวมาแทนก็คือเลข7กับเลข5ใช่ไหมครับจำได้ไหมครับ ถ้าใครติดตามผมอยู่เคยพูดไว้หลายคลิปแล้วผมเคยบอกว่าถ้า1ไม่มาตัวที่จะมาแทนคือเลข5กับเลข7 1เป็นหลักก่อน1 2 3 3งวดเนี่ย 1เขาไม่มาครับ เอ้ยมา3งวดติดๆ1 2 3 3งวดนี้ไม่มาสังเกตว่าถ้า1เขาไม่มา7กับ5เขาจะมาแทนเห็นไหมอันนี้5มาแทนแล้ว7มาแทน1ไม่มา7มาแทนงวดที่ผ่านมา16เมษายน1เขามาแล้ว1ก็เริ่มมาแล้วนะ1ก็เริ่มมาแล้ว1ก็เริ่มมาแล้วเอาเฉพาะเจาะจงว่าปีนี้ก่อนผมพูดปีนี้ก่อนนะว่าองค์รวมปีนี้ก่อน ถ้าความเป็นไปได้บางคนเห็นศูนย์อุ้ยแอดศูนย์มา2ครั้งนี่ศูนย์มา2ครั้งมันจะมาแทนหรือเปล่าเพราะปีที่แล้วศูนย์เนี่ยมาบ่อยก็ไม่แน่นะครับอาจจะมา3ครั้งด้วยเนี่ยอาจจะมาศูนย์อีกก็ได้ ไม่แน่เหมือนกันเพราะศูนย์ของปีที่แล้วเนี่ยมันมาบ่อยมาก อันนี้เอา1ก่อนนะครับ1มา สมมุติว่าถ้า2พฤษภาคม1ไม่มา ถ้านะสมมุติว่า1ไม่มาอีก วันที่2พฤษภาคมถ้า1ไม่มา ให้ตีไว้เลยว่าต้องมี7มี7หรือมี5 2ตัวนี้ ถ้า1ไม่มานะ ต้องมี5หรือ7มาทดแทน2พฤษภาคมรอผลนะครับว่าจะมีตัวไหนอันนี้ ถ้าดูพฤติกรรมของเขานะครับทีนี้มาดูว่า <coughs> ฝั่งนี้อันนี้เราวิเคราะห์กันแล้วว่า หวยที่มาบ่อยที่สุดในปีนี้ เรายกให้ว่า1น่าจะมาบ่อยที่สุด1น่าจะมาบ่อยที่สุดเพราะอะไรฮะ1มาติดต่อกัน3ครั้งแล้วเขาเว้น3งวดแล้วมางวดนี้ทั้งหมดมี7งวดนะครับออกไปแล้ว7งวด ออกไปแล้ว7งวดทีนี้นะครับเนี่ยมันออกตรงนี้ มันออกตัวเดิมตัวนี้มันออกตัวนะฮะ ตัว ล่าสุดตัวนี้71และ17ทีนี้มาดูครับมาดูข้างฝั่งขวาฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นปี65เมื่อปี65เนี่ยผมบอกว่า17มกราคมเนี่ยมันออกตัวเดิม ทีนี้มันไล่ดูนะครับว่าเขาจะเอาตัวนี้มาออกนะครับตัวนี้เห็นไหมผมโยงให้แล้วมีศูนย์มีศูนย์ตัวนี้ศูนย์ ศูนย์แล้วมี7มี5มี5 7นี่ฮะ เห็นไหม มี5กับ7นะ ตัวนี้แล้วมี0กับ7ตัวนี้ มีไหมนี่ มี0 0กับ3เนี่ย0กับ3นะไล่ทีไล่เห็นนะมี0มี3เห็นไหมมันมี0มี3ไหมมีนะ มี0กับ1ไหม2ตัวนี้มีเห็นไหม ถ้า งวดนี้นะ งวดนี้ถ้างวดนี้เอาตัวนี้ เอาตัวนี้ งวดนี้เอาตัวนี้ มันมี5กับ8 5กับ8 5กับ8ครับ อันนี้ นี่นะมันมี5กับ8เราไล่ตัวนี้มาแทนก็คือ9กับ2ต้องมามีไหม9กับ2มีมาคู่มี3กับ0มี0ไหมมีนะมี5 7ไหมมี5กับ7ไหมมี5นะมี0กับ7ไหมมี0กับ7ไหมมี7นะมี0กับ3ไหมมี0นะมี1กับ0นะมี0ไหมมี0นะอันหนึ่งไม่มีทีนี้งวดต่อไปงวดวันที่2พฤษภาคม งวดวันที่2พฤษภาคมระหว่าง5กับ8ตัวไหนจะมา ตัวไหนจะมาครับแต่ว่าถ้าเราเอาในเลขสถิติตัวนี้ที่เราคู่มันมาคู่ตรงนี้ก็คือ5มันมา2เป็นไปได้ไหมว่า5น่าจะมาอยู่นะ5น่าจะมาอยู่ไม่5กับ8นะอะ แต่ เราคิดตัวนี้ว่าตัวพฤติกรรมของเขา นะ ในเลขท้าย2ตัวเนี่ยมันจะมาตัวหนึ่ง เห็นไหม ในเลขท้าย2ตัวเนี่ยเขาจะมาตัวหนึ่ง ไม่รู้ว่า5หรือ8นะเอาย้ำอีกนะทบทวนนะครับไล่เรียงไปทีละหน่อยทีละนิด เขาจะเอาตัวนี้มาทดแทนมาแทนนะระหว่าง2ตัวเนี่ยจะมาตัวใดตัวหนึ่ง9กับ2มี9มี2อันตัวนี้งวดนี้มันฟุกมาทั้ง2ตัวมี3 0 3กับ0ต้องมาตัวใดตัวหนึ่งมี0นะ5กับ7ต้องมาตัวใดตัวหนึ่งมี5มา0กับ7นะครับ0กับ7ต้องมีตัวหนึ่งใช่ไหมมันมี7บนทั้งล่างเลย0 3 0 3มันต้องมี0หรือ3ที่มามันมี0 3ไม่มา1 1กับ0นะฮะ มัน1ไม่มา0มาเห็นไหมอ๋อ1มาด้วยขออภัยฮะ1มา1มาขออภัยด้วยนะฮะ1มาทั้งบนทั้งล่าง1กับ0มาทีนี้งวดต่อไปงวดวันที่2งวดวันที่2พฤษภาคมจับพฤติกรรมตัวนี้นะระหว่าง5กับ8ระหว่าง5กับ8ตัวไหนจะมา ท่านผู้ชมเนี่ยลองคิดเองนะครับลองคิดดูว่า นะ ถ้าพฤติกรรมมันมาแบบนี้พฤติกรรมของเขานะผมใช้คำว่าพฤติกรรมของตัวเลข ไม่ใช่สูตรเป็นพฤติกรรมของตัวเลขปี65ปี66ฝั่งนี้ปี65อย่างเงี้ยจะเอาปี665มา เป็นตัวออกเป็นตัวมันต้องมาตัวใดตัวหนึ่งอ่ะพูดง่ายๆมันต้องมาตัวใดตัวหนึ่ง อันนี้ไม่พูดซ้ำนะ เห็นไหม ให้ท่านผู้ชมนะครับเป็นคนตัดสินใจเลือกเอาเองระหว่าง5กับ8นี่จะมาไหม นะใครบอกว่า5 8พิมพ์5ใครบอกว่า8มาพิมพ์8ก็ได้นะครับหรือจะไปเอาทั้ง2ตัวเนี่ยไปจับคู่ เอาเอง นะครับในส่วนของเลขที่มาบ่อยที่สุดนั้นนะครับ เลขที่มา บ่อยที่สุดนั้น ในปีนี้นะเราจะเห็นว่า1มาใช่ไหมครับแต่ถ้า1ไม่มางวดนี้ มันจะมี5กับ7มาแทน5กับ7มาแทน7กับ5มาแทน ถ้า1ไม่มางวดนี้นะ งวดนี้คือ2พฤษภาคมอันนี้จับพฤติกรรมของเขา